ครับวันนี้ก็มาเยี่ยมชมลุงชื่ออะไรครับสวัสดีครับ
นายบุญส่งครับ
บุญทรงเนาะนามสกุลอะไรครับ
เจียนสันเทีย
เกียน
ทางนี้ค่ะ
สันเทีย
อะไรเอตัวจานกะลียักษ์หนูเจียน
เนี่ย ตอนนี้ผู้ช่วย พาทำอะไรบ้างหรือเราอยากทำเองก็ที่ของเองที่เขาแบ่งให้
เขา คือตอนนี้นะคนบางคนเขาก็ตามถนัดคนเขาก็อยากปลูกพริกแต่ผมเนี่ยมันยากผมทำไม่ได้ก็เลยมาปลูกถั่วเพราะว่าถั่วเนี่ยคือทำรุ่นที่เดียว แล้วก็
อ๋อ
อยู่บ้านได้แต่พริกมันทำรุ่นหลายทีเลยมันเอาไม่ได้แล้วเขาเพราะว่ามัน
อ๋อ
บางทีก็เลี้ยงงัวเลี้ยงอะไรหลายอย่าง
ตัวคน เลี้ยงวัวได้แล้วก็หลานได้ลูกสาวเขาไปทำงานเขาขายวัวกับที่ได้ก็เลยทิ้งไว้อีกอายุก็หลายแล้วก็เลย
อันนี้ อ๋อพอพวนซับแล้วก็หยอด
เอารถแท็ก โรยเม็ดตามร่อง
แล้วก็ทิ้งไปเลย
แล้วก็มาทำรุ่นแล้ว
ทำรุ่นสักทีหนึ่ง
ก็ใส่ปุ๋ยทีนึงแล้วก็จบ
ก็จบ นี่จักเดือนแล้วครับนี่
มันจักเดือนเขากู้ถั่วมัน3 เดือนแล้วว่าครับ
ลุงถอนให้ดูจักต้นดูมันกินแล้วท้องตึงไหม
มันไม่เป็นไรเลยครับ
วันนี้เสนอว่าท้องตึง
ลอง ติดเอาไปขูต้มกินเถอะ
ไม่เป็นไร
เอาเด็ดเอาเถอะ
ไม่ลุงผมอยากดูว่า นี่พันธุ์อะไรครับไทยนานพันธุ์อะไรเรียกพันธุ์อะไร
โอ้ยก็จักกับพันนั้นเอาจากเขาจักมันพันอะไรกับเกศเขาเอามาที่แรก
เกษตรเขามาส่งเสริมครับ
เขามาส่งเสริมที่แรก
ก็ใช่ได้ครับถั่วก็เป็นถั่วลิสงนะแต่ว่ามันไม่ตรง ก็
แก่ดีเนี่ย
เต็มครับเนี่ยเต็ม
ครับปีนี้แก่ดีผลมันไม่ทิ้ง
ไม่ดีเขาดัก ใช่ผลมันทิ้งไม่นานมันแป๊บ
แล้วที่นี่มันไม่ได้บำรุงได้
หมายความว่าไง
ผมเคยเอาชีวะมาใส่แต่หลายปีแหละทีนี้ก็เลยมาใส่แต่แค่มานี่ทั้งนั้นไม่ได้ใส่ทั้งนั้นมันเลยไม่ค่อยได้
เลยไม่งาม เลยไม่ค่อยได้
ครับ
โอเคครับ
แต่บอลใส่เชียงงาม
บนไหนใส่ดีอยู่
เนาะแต่ก็
แต่ว่ามันแต่หลายปีแหละที่ใส่
แต่มันงามทนเนาะ
อันนี้คือ
แต่งามทนนะเด็กนี่
ว่าจะเอาขี้วัวขึ้นรถ
ใช่
ทีนี้มันก็สายกว่าที่ไม่มากวยลงทีนี้มันก็บ่ได้ไปเลี้ยงวัวสักทีก็โอ้
แต่ขี้วัวใส่มันต้องใส่ปีแล้วข้ามปีไปมันถึงจะงามแต่ใส่เดี๋ยวนั้นไม่งามดอก
ทีนี้ ทีนี้ลุงวางแผนยังไงพอเก็บแล้วจะทำไงต่อ
อันนี้คือที่ปล่อยแล้วครับมันเพราะว่ามันไม่มีเวลาจริงๆบางคนเขาก็หว่านถั่วเขียว
อ๋อ
พอทำเสร็จเขาก็หว่านถั่วเขียวไว้
แต่เราก็
เขาว่าปุ๋ยมัน
อันนี้เขาทั้งหมู่บ้านน้องห่างนี่ให้เองประมาณจักไหร่ประมาณไร่หนึ่งเนาะ
ประมาณไรหนึ่ง
จักคนได้คนละเท่าไรแล้วมันก็จัดเป็นล็อกเป็นล็อก
หลอก
หลอกหนึ่งหลอกหนึ่งไรหนึ่ง
ก็คือที่พ่อไล่อยู่หรอก
ปีนึงก็ปลูกที่เดียวหรือของลุง
ครับบางคนเขาก็สองครั้ง
ฮะ
บางคนเขาก็สองครั้งบางคนเขาก็ทำไปเรื่อยๆเขามีน้ำรถพักเขาก็ทำพักอย่างเจ้านี่
อ๋อ
เขาจะทำหมดปีเลยนี่นี่เจ้าที่มีของนี่มีละกอมีอะไร
เจ้านี้
เขาเอาน้ำมาจากไหนล่ะ
เขาก็ทุกมาจากบ้านบ้างบางที
โอ้โหใจเอา
นั่นเดียอาจ
เขาใจเอา
ขนาด
ารย์เขาขุดบ่อหน่อยอยู่ตรงนั้น
สองพ่อเมียนี่
นี่
เขาขุดเองเขานะเอามือขุดนะ
เขาเอาจอบประจุคุดไว้หนูของเขาหนู เขาสนใจ
โอ้โห
ขุดบ่อน้อย
จริง
ใจเอาเนอะ
ใจเอาคนนี้ใจเอา
ๆสองพ่อเมียลูกเขาก็ไม่มีนะ
ฮะ
ลูกเขาก็ไม่มี
ลูกเมียไม่มี
แต่
มีแต่เมียแต่ลูกเขาไม่มี
ครับเดี๋ยวนี้ลุงก็ คาดว่าทุกปีก็จะปลูกแค่ปีเดียวครั้งเดียวปลูกอย่างเดียว
ครับ
ปีหน้าก็วางแผนนี้ว่าจะเอาอะไรเรื่องเนาะ
อาจจะเป็นถั่วอย่างนี้แหละครับ
นะแต่ถั่วมันดีครับหลักการเนี่ยตามนี่คนนี่ผู้ช่วยเนี่ยเรียนเกษตรนะครับเนี่ย
ที่แรกแม่บ้านจะให้ปลูกกล้วยแบบเขานี่ ให้ปลูกกล้วย
ลุงคิดว่าไงดีไหม
แต่ว่าทางการเขาก็ไม่ค่อยส่งเสริมกล้วยมันมาก
กล้วยมันหลาย
ครับยังถั่วนี่มันจะไม่บอกขายนี่ถ้าขาย
ตลาดมันล้นใช่ไหม แต่ไอ้ตัวนี้มันอันนี้ขายง่ายเพราะมันไม่ค่อยมี
ตัวขายง่าย
ครับ
ใช่ไหมไม่ค่อยมี ครับ
คนทำน้อย
คนทำใช่ครับ
ก็ทำไปไงแจกพี่แจกน้องกินพี่น้องอยู่ไกลๆอำเภอขามไหนเข้ามาก็
ไม่เห็นบังในบังยังขายถั่วนะ
ใช่
เมื่อก่อนเนี่ยผมทำพริก
ครับ
เนี่ยต้องดูแลหลายนี่ต้องดูแลนี่เข้าหลายคนเขาก็ทำได้
ทีนี้ลุงไปส่งกันไหนครับตลาดตอนนี้
เพราะส่วนมากผมไม่ค่อยได้ขายแล้วมีแต่พี่น้องมาแบบอยู่อำเภอขามเขามาเยี่ยมเยียนแล้วก็ใส่ถุงให้เขาใส่
อันเราต้องไปตากแดดก่อนนะตากแห้งๆแล้ว
ตากครับตากครับ
ก็ลูเพื่อลูกเอาไป
นี่ว่านี่ก็ย่าลูกสาวมาก็ให้เข้าไปประมาณจักถังสีนี่
อันนี้คิดว่าได้จักถัง วันนี้
คือจะถึง5-6 ถังนี่ครับแต่
เอาถังปีบใช่ไหมปีบใช่ไหม
นู่นมานี่ครับถังสีอ่ะ
ฮะ
ถังสี
ถังสีใหญ่ถัง20 ลิตร
ไอ้ถังที่
ถังสีครับครับที่เขาทาสีพื้น
ปกติขายถังเท่าไหร่ครับ
มันผมซื้อเขา250ที่ซื้อพันมันตอนแรกอ่ะแต่ปีนี้เขาจะขายเท่าไรผมก็ไม่รู้
210 ไม่ถ้าลุงจะขายยังไง
ผมคือจะไม่ได้ขายแล้วครับเพราะว่ามันได้ไม่เยอะ
นี่แจกหมดเลย อ๋อได้ไม่หลาย
เพราะว่าได้แจกพี่แจกน้องกิน
โอเคครับแต่สรุปว่าถ้ามา
ตลาดที่เราเคยขายกันก็35เนาะ
นั่นเลยเขาเอาไปขายนั่งขายกันนี่
ใช่ไหมที่ทำเป็นโลเนาะ
โอเค
ในบ้านเองก็
ที่เอาไปต้มกินอ่ะอาจารย์
30
ครับ
ใช่
โลนึง30ตอนนี้
ใช่
ครับ
ถ้าทำเป็นถุง
ถ้าซื้อที่ไร่เลยนี่30แต่ถ้าไปตลาดก็ไม่รู้นะ 35 40 ก็แล้วแต่
เขาจะไปขายเท่าไรก็ไม่รู้เขา
ถ้าสนใจพี่น้องอยากมาเยี่ยมชมตลาดไอ้กันนะปลูก
ตอนนี้มันไม่
ผักด้านหนองหาง
ผักบ้านน้องห่าง
คือแต่ก่ อนนี่ตอนพงซักมันอยู่ใหม่ๆเนี่ยเขาปลูกพัดนี่เลย
ใครปลูก
ปลูกพงซักเกษตรพงซัก
เกษตรอำเภอพงศักดิ์
อ๋อ
ตอนนี้ก็เป็นเกษตรอำเภอพงศักดิ์อยู่
แต่ว่ามีหน่อยมา
ตอนนั้นเป็นเกษตรพงศักดิ์เป็นเกษตรตำบลอยู่
หมดเจนมา
ตอนทุกวันนี้เป็นเกษตรอำเภอแล้ว
เขามานำ ทำบุกเบิกที่แรกก็
โอเคครับก็ดีเนาะ
ครับ
โอเคครับอันนี้ก็ใครดูใครเห็นอยากมาช่วย มาเยี่ยมชมการปลูกผัก
แต่แล้วนี่
ว่างๆก็
มันยากก็น้ำ
มาซื้อมาหาได้นะครับโอเคครับ
มันไม่มีทำการ
มันยากก็น้ำเลยอาจารย์
อยากแนะนำลุก
เพราะว่าเราจะเอามาใส่ก้านี่ได้ก็ลำบากมาแล้วจะมาทำพักมันก็ยาก
ขอน้ำจากเจ้านายให้หน่อย
จะมาเปิดน้ำรถพักมันก็
<laughs> งบประมาณจากเจ้านาย
เดี๋ยวไปเยี่ยมตาหน่อยเป็นยังไงดีครับ
ไปดูไป
ครับครับอันนี้ขอขอบคุณคุณลุงอะไรนะ
ครับกับบุญทรงครับ
บุญส่งน้ำกุล
เจียนสันเทีย
เปียนเสียอยู่บ้าน
น้องหางโมหนึ่ง
หนองหางหมู่หนึ่งครับขอบคุณครับลุง
ครับ
ขอบคุณผู้ช่วยครับครับ
ครับผม
ครับ